เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าวิธีคิดระหว่างพนันกับลงทุนเนี่ย มันต่างกันยังไงแล้วที่วันนี้เพื่อนๆนะกำลังเป็นอยู่เนี่ยคิดแบบนักพนันหรือนักลงทุนไม่ว่าจะการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะผมขอไม่แยกแยะความหมายว่าพนันคือผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายนะแต่ให้แยกแยะในเรื่องของ mindset ของเราว่าทุกวันนี้ที่เราทำธุรกิจที่เราลงทุนต่างๆเนี่ยเรามี mindset แบบไหนถ้าเป็นแบบนี้มันคือการลงทุนหรือการพนันเรามาเปรียบเทียบกันอย่างนี้ดีกว่าโอเคไหมฮะนะจะได้พูดคุยกันด้วยความเข้าใจนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะข้อแรกครับ นักพนันนะฮะเขาจะเน้นแต่ผลตอบแทนครับ อ่ายกตัวอย่างยังไงครับง่ายๆเลยฮะ คือพวกที่พลาดกับพวกแชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ย นะไปเอาความเสี่ยงไปฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักแต่เลือกที่จะเน้นเพราะอะไรฮะเพราะอยากได้กำไรเยอะๆนะฮะคือไม่สนใจฮะว่ามันมีความเสี่ยงแค่ไหนไม่สนใจฮะว่าไอเนี้ยมันคืออะไร แต่พอมีคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันได้กำไรเยอะแล้วพอดูได้กำไรเยอะอ่ะ กูลงทุนเลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เขาก็จะบิดคำพูดว่าเฮ้ยมาลงทุนนี่คือ mindset นะเข้าใจความหมายไหมฮะ เพราะฉะนั้น นักพนันเนี่ยจะเน้นแต่เฉพาะผลตอบแทนอย่างเดียวครับ อะไรที่ได้กำไรเยอะๆกูเอา นะเหมือนเมื่อกี้เนี่ยจำได้ไหมที่เราคุยกันนะอย่างเช่นทายตัวเลขหนึ่งล้านตัวเลขเนี่ย นะลอตเตอรี่มีหนึ่งล้านใบใช่ไหมทายลอตเตอรี่หนึ่งล้านใบ เราบอกโอ้โหเอาแปดสิบแลกหกล้านดีกว่าเน้นผลตอบแทนเห็นไหมแปดสิบแลกหกล้าน โคตรคุ้มเลย อย่างเงี้ยนะฮะนั่นคือการเสี่ยงดวงวัดดวงใช่ไหม เน้นผลตอบแทนแต่ไม่สนใจว่าเฮ้ยมันจะถูกหรือเปล่า นะเพราะโอกาสหนึ่งในล้าน นะแต่ถ้าเราอยากจะให้มันได้กำไรอยากให้ได้ตังค์เราก็ต้องแบบ เน้นคือซื้อลอตเตอรี่ใบเยอะๆก็คือแบบ เก้าแสน ใบใช่ไหม เก้าแสนห้าหมื่น ใบโอกาสผิดแค่ ห้าหมื่น ใบโอกาสถูก เก้าแสนห้าหมื่น ใบอย่างเงี้ย คือเน้นโอกาสชนะ นะฮะอันนี้เรายังไม่พูดถึงว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะ แต่ความหมายก็คือคนที่ชอบวัดดวงนะฮะ คนที่ลงทุนโดยที่หวังเฉพาะเงินตอบแทนอย่างเดียวไม่สนใจว่าเงินก้อนนี้มันจะหายไปหรือเปล่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการเล่นพนัน นะฮะอันนี้ขอตอบเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนเขามองไงครับ ถ้านักลงทุนเขาจะบริหารความเสี่ยงครับเขาจะมองความเสี่ยงเป็นที่ตั้ง การลงทุนด้านนี้ ถ้าหายหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากำไรได้เท่านี้ เอาไหม ไม่เอาดีกว่า เพราะมันหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกว่าจะเอามาลงใหม่ มันก็ต้องเติมเงินใหม่ ไม่ไหว ไม่คุ้มกับความเสี่ยง เห็นภาพไหมฮะ อ่า ยกตัวอย่างประมาณนี้นะฮะ เออ นะ เพราะงั้นเขาจะบริหารความเสี่ยงเป็นหลักดูว่าโอกาสที่มันจะขาดทุนเนี่ย มันคุ้มค่ากับกำไรที่ได้มาหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเค เงินเยอะๆ ใครๆก็อยากได้ แต่การลงทุนให้ชัวร์ๆเนี่ย มันจะต้องมั่นใจว่าการลงทุนนี้ไม่โดนหลอกแน่นอน ผมเนี่ยก็มี mindset พยายามบริหารความเสี่ยงแล้วนะ แต่ผมก็พลาดกับเรื่องของคริปโตที่เป็นบอท เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่กับผมนะ ผมอันเนี้ย ณ โมเมนต์ที่ผมลงทุนใน cryptocurrency โอ้โห เกม nft game นะฮะ nft game นะฮะ step N นะครับ ซื้อเหรียญนะ เก็งกำไรนะฮะ ซื้อหลิกมาลงทุนขุดเหมืองนะ โดยที่ผมไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรเลย มั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะได้กำไรไม่ต้องทำอะไร และสุดท้ายมันก็เจ๊งหมด เนี่ยก็ mindset นักพนัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ผิดกฎหมาย อย่างเช่นการซื้อหลิกมาขุดเหมือง เข้าใจไหมฮะ นะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยเขาจะมองเรื่องความเสี่ยงก่อนนะ เฮ้ย มีใครชวนทำอะไรก็ตามเนี่ย ประเมินก่อน เฮ้ย อันนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะกำไรเราจะหายแวบ รวมทั้งเงินต้นหายแวบหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเงี่ยงไว้ก่อนนะ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ มาดูต่อฮะ ในข้อที่สองนะครับ นักพนันเนี่ยจะชอบใช้ดวงลุ้นโชควัดใจ มานะฮะ ใช้ดวงลุ้นโชควัดใจ แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่ารอบนี้จะถูกไม่ถูกนะฮะ ถ้าถูกก็บอกกูแม่น ถ้าไม่ถูกก็บอกมาล็อกผล เนี่ยนักพนันเป็นอย่างนั้นนะครับ นะ ไม่ได้สนใจความน่าจะเป็นครับ นะ จำได้ไหม ตอนนั้นลอตเตอรี่ที่เคยออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด นะฮะ จำได้ไหมฮะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด นะ ถ้าเราเข้าใจนะ เราจะรู้ว่ามันก็เป็นความน่าจะเป็นอย่างหนึ่งที่มันออกได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องความน่าจะเป็นนะ เราบอกว่าเฮ้ยเลขเจ้าพ่อ เลขเจ้าแม่ เลขนู้นเลขนี้เลขนั้น เลขนู้นเลขนี้เลขดัง เลขนู่นนี่นั่น มันมาเนี่ย ใครๆเขาบอกว่าดวงกำลังมันมานะ วันที่แรงตัวเลขมันกำลังมา วันนี้เลขสามมันมา เพราะกำลังมันบอกอะไรประมาณนี้ที่ผมเคยเจอนะ แล้วมันออก เก้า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 เจ็ด ไม่เป็นไปตามคิด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ย คือพวกใช้ดวงลุ้นโชควัดใจ หรือเวลาคุณไปทำธุรกิจส่วนตัว คุณไปซื้ออ่ะแฟรนไชส์ร้านขายบะหมี่สักร้านหนึ่ง คุณไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลย แต่คุณคุณเห็นเพื่อนทำแล้วมันดี นะ คุณรู้ว่าแฟรนไชส์นี้มันดัง เอาวะ ซื้อเลย แล้วก็วัดเอาว่า เฮ้ย พรุ่งนี้จะขายดีไหมนะ อย่างเงี้ย คุณตอบยังตอบตัวเองไม่ได้เลยขายดีหรือเปล่า เหมือนตัวอย่างที่ผมได้ยกไปตอนก่อนหน้าเนี้ย นะ อันเนี้ย mindset นักพนันเลยครับ ถูกไหม นะ เออ นะครับ หรือว่าเนี่ยคุณเล่นเกม ทายอย่างเงี้ย ทายไพ่อย่างเงี้ย เกมทายไพ่ มาถึงปุ๊บคุณดูก่อน ก่อนหน้ามันเคยออกแบบไหน แพทเทิร์นเป็นยังไง น่าจะออกแบบนี้อีก ไอเนี้ยมันคือใช้ดวงลุ้นโชควัดใจครับ ไม่ใช่ความน่าจะเป็น นะ เพราะสถิติก่อนหน้า มันเป็น random การทายอย่างเช่นโยนหัวก้อยมันเป็น random random คือมันสุ่มออก มันความน่าจะเป็นคือ ห้าสิบ ห้าสิบ มันจะออกหัวจะออกก้อยก็ได้ แต่เกมก่อนหน้ามันไม่ได้ส่งผลต่อการทายผลในรอบปัจจุบัน อันนี้คือ mindset ของความน่าจะเป็น นะ แต่คนที่ยังยึดหลักนะ วัดใจใช้ดวงลุ้นโชคก็ยังคิดเหมือนเดิมว่า เฮ้ย มันมี มันมี pattern มันมีเขาของเขา มันมีเขาอยู่ พอมีเขาอยู่ปุ๊บ เราอยู่ตรงนี้มันก็เลยไม่ได้ แป๊วนะฮะ มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดนะครับ เออ นะ อันนี้พอเข้าใจเนาะ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนครับ เป็นยังไงฮะ ศึกษาหาความรู้ครับ นะ นะฮะ โห อาจารย์ เราจะแบบประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ยังไงเนี่ย ทุนแม่งก็น้อยกว่าเขา ความรู้ก็น้อยกว่าเขา ทุนน้อยกว่า ความรู้น้อยกว่า ความพยายามน้อยกว่า มันก็ปกติที่มึงจะเจ๊ง ถูกไหม บางคนแบบ เออ แอดครับ ผมทุนน้อยมากครับ ทำยังไงให้มีกำไรดีครับ ผมจะบอกงี้นะ ผมจะบอกงี้นะ การลงทุนเนี่ย มันก็เหมือนการเก็บเวล ของเกมเกมหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ถ้าคุณอยากจะชนะ เกมเกมหนึ่ง คุณก็ต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเรานะตอนนี้ เป็นนักลงทุนเวลไหนวะ ถ้าเวลมือใหม่เลยเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปวัดกับบอส เข้าใจป่ะ เหมือนการลงทุนที่มันโคตรเสี่ยง และต้องต้องใช้ความรู้เยอะๆ คุณต้องใช้วินัยเยอะๆ หลักความน่าจะเป็นการลงทุนเรียนรู้ประสบการณ์เยอะๆ คุณดันไปเลือกเอาแบบเจอบอสใหญ่เลย ทั้งๆที่คุณยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย ยังเก็บเวลได้ไม่เท่าไหร่เลย มันก็แตกขาดทุนหมดตัวเลยวะ เข้าใจปะ คุณรู้ไหมว่าทำไมเกมแต่ละเกมมันถึงมี ค่า status ของ อ่าตัวผู้เล่น ตัวละคร เวลนี้ไม่ควรจะสมมุติเราเวลหนึ่งเนี่ยเลเวลหนึ่ง แล้วอยู่ดีเราก็ไปสู้กับบอสเลเวลสิบตายอย่างเดียว ถูกปะ คุณก็ต้องค่อยๆศึกษาดิวะอ่ะถ้าเวลหนึ่งคุณจะไปเจอลงทุนแบบไหนคุณก็ต้องเอาเลือกบอสที่มันเวลน้อยกว่านั้น หรือไม่ถ้าเวลนะเวลยังไม่ถึงคุณปรับเวลก่อน นะค่อยๆเรียนรู้สะสมประสบการณ์ นะคำว่าเวลของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้นะเว้ย เรื่องทุนด้วย ทุนคุณยังมีไม่มากพอประสบการณ์ยังมีไม่มากพอความรู้ยังมีไม่มากพอความพยายามยังมีไม่มากพอ ไปทำค่อยๆสะสมก่อนอ่ะค่อยๆเก็บเวลเป็นเวลสองเวลสามเวลสี่ก่อน พอเวลสี่ปุ๊บอ่ะกูพร้อมแล้ว ก็อย่าบ้าดีเดือดไปเจอบอสเวลสิบมึงก็ตายอยู่ดี วิธีการคือมึงก็ไปสู้กับบอสเวลสามเวลสองเวลหนึ่งก่อนดีวะ ถูกปะ เคลียร์ปะ เอออย่างเช่นอ่ะโอเคเดิมอ่ะไม่มีความรู้เลย มีตังอยู่ สองพัน จะไปลงทุนทางเลือกเลยเหรอจะไป ไอ คิว Option เลยเหรอซึ่งมันอันนั้นคือมันบอสเลเวลสิบ คุณไปเรียนรู้เรื่องกองทุนกันไหม อ่ามีคนดูแลเรื่องความเสี่ยงให้คุณมีคนวางแผน เก็บกักเงินให้คุณเขามีการคุ้มครองเงินได้อย่างเงินฝากอ่ะไปลงทุนพวกสลากออมสินไหม ไปสลากธกสไหมอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ก่อนไหมเงินต้นมันไม่หายอ่ะเอาเวลแรกก่อนไหม อ่ะพอตอนนี้เริ่มเก่งกาจแอบเก่งกล้าสามารถหาตังค์ได้เยอะขึ้นหมายความว่าคุณมีอุปกรณ์คุณมีอาวุธคุณมีเกราะมากขึ้นคุณมีความรู้มากขึ้นคุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอ่ะเติบโตขึ้นอ่ะคราวนี้กูไปหุ้นไหม อ่านะฮะไปหุ้นเสร็จปุ๊บอ่ะคราวนี้กูเก่งขึ้นละสร้างเวลเข้าไปอีกอ่ะกูไปคริปโตกูไปลงทุนทางเลือกเลยกูไป ไอ คิว Option เลยไหม อย่างเงี้ยเข้าใจไหม เออนะฮะอย่าลองของนะฮะสยองทุกสองนาทีนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยนักลงทุนจะรู้ความสามารถตัวเองครับ ถ้ายังไม่มากพออย่าฝืนครับ นะฝืนเกินไปลองของก็สยองทุกที นะและที่สำคัญคือมันปลิวคือเงินแท้ๆของเราเลยนะฮะ หาใหม่ยากนะอย่างผมปลิวไปสิบกว่าล้านนี้เพิ่งแบงเก็ตเลยนะเจ็บปวดเจ็บตับเลยนะ กับการโดนไอ้ cryptocurrency ล่อไปปีที่แล้วเนี่ยหมดตูดเลยนะ นะอันนี้ฝากไว้นะฮะเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับอ่ะไปต่อไม่รอแล้วนะนะฮะข้อต่อไปฮะ นักพนันเนี่ย เขาจะโทษสภาพแวดล้อมและโทษสถานการณ์เว้ย อืมนะฮะ คือ อย่างที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะ ไอ้พวก คนชอบแบบวางเลขบอกเลข เป็นกูรูทายเลขอะไรประมาณนี้นะสารพัดเลขเนี่ยนะ มักจะเป็นยังไงฮะ มักจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าถูกสูตรกูแม่น ถ้าผิดแม่งล็อก มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามนะฮะเล่นหุ้นดูกราฟ ไอ คิว Option ดูกราฟ ดู Indicator พอถึงเวลาลงทุนแล้วไม่ได้กำไรเอแอดครับ ไอ คิว มันล็อกผลป่ะครับแอดหุ้นมันมีเจ้ามือป่ะครับแอดเฮ้ยมันมีการล็อกให้ผมเสียอยู่ฝั่งเดียวเลยหรือเปล่าครับแอดมันก็จะมีวิธีคิดลบๆแล้วก็ชี้คนอื่นมาตลอดเลยโดยที่ตัวเองไม่เคยดูตัวเองว่าเวลมึงยังไม่ถึงเลยเวลไม่ถึงนะฮะไปสู้กับบอสก็ตายอย่างเดียวถูกปะ get ปะเออนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่โทษสถานการณ์ไม่โทษสภาพแวดล้อมครับนะย้ำเลยนะนักลงทุนเนี่ยเขาจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะรับผิดชอบตัวเองครับนะเขาจะรับผิดชอบตัวเองครับนะเพราะทุกการตัดสินใจมันเกิดจาก Final Decision หรือการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากเขานะนับจากนี้เป็นต้นไปการตัดสินใจลงทุนของผมไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามผมจะรับผิดชอบตัวเองนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ผิดพลาดไม่ว่าจะ ไอ คิว Option ลงทุนทางเลือกหุ้นคริปโตกองทุนที่ผมเลือก อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ผมเลือกหรือการทำธุรกิจต่อไปนี้ที่ผมจะเริ่มทำถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดมันคือเป็นที่ผมไม่ใช่เป็นที่ใครรับผิดชอบตัวเองนี่คือพื้นฐานของนักลงทุนฮะพอคุณเป็นอย่างนี้ปุ๊บไม่มีใครประกันความเสี่ยงให้คุณคุณจะตั้งใจศึกษามันละเอียดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกลงไปเลยผมการันตีแปลว่าคุณโยนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่บอกว่าการันตีโยนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอ่าเจ้าของที่เราฝากเงินเขาไปลงทุนและพอเจ๊งก็เอาไว้ชี้โทษคนอื่นแต่พอได้ก็ดีใจคนแบบนี้ยังมี mindset นักพนันอยู่นะเพราะฉะนั้นให้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าต่อจากนี้ถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางเลือกแล้วคุณเลือกเว็บไหนก็ตามไม่รู้นะฮะถ้าเลือกแล้วเว็บมันปลิวโทษคุณเองเพราะคุณเป็นคนเลือกจริงๆโอเคไหมฮะไม่มีใครมาการันตีผลได้นะฉันได้ฉันนั้นครับนะเพราะสุดท้ายการตัดสินใจคนสุดท้ายคือตัวเราครับนะอันนี้ฝากไว้นะครับอ่ะไปต่อครับนะนะครับ นักพนันครับ ลงทุนตามคนอื่นครับ ย้ำเลยนะฮะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวดู TikTok เป็นยังไงบ้างนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ นักพนันเนี่ยลงทุนตามคนอื่นครับ เป็นยังไงฮะ คือก็อย่างที่บอกครับ เขาลงอะไรก็เฮโลตามนั้น ไม่ได้ศึกษาไม่ได้วิเคราะห์ นะ รู้แค่ว่าเขาบอกมาฝากเงินที่ผม เดี๋ยวผมจะลงทุนให้คุณได้กำไรเอง มาผมรับปั่นครับ คุณเล่นไม่เป็นใช่ไหม คุณเอาตังมาให้ก็พอครับ ผมรับปั่น นะ ผมรับลงทุนให้ นะ เดี๋ยวผมจะเอาหุ้นเทพๆมาให้ คุณมาเข้ากลุ่มไลน์เลยครับ แล้วคุณฝากเงินเข้าโบรกเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าหุ้นไหนมันดีแล้วคุณซื้อเลยครับ เอ้า เล่นไม่เป็นเหรอ เล่นไม่เป็นไม่เป็นไรครับ เอางี้โอนเงินมาที่ผมเลย เดี๋ยวผมเล่นให้ครับ เดี๋ยวกำไรผมขอแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือพี่เอาไป อันเนี้ย เจอบ่อยมาก มีคนมาทักผมบ่อยมากแบบเนี้ย เห็นไหมฮะ นี่ mindset นักพนันนะ เชื่อคนอื่นไม่ศึกษาไม่เรียนรู้หวังสบาย และคิดว่ากูโชคดี กูโชคดี โอ้แม่ง ทำไมกูโชคดีจังวะ อยู่ดีก็มีไอ้คนเนี้ย มันมาติดต่อ เราคงเป็นส-, สวรรค์คงจะเป็นผู้ ประทานโอกาสให้กับเรา ว่าประทานโอกาส ทำให้เราจะลืมตาอ้าปากได้แล้ว อยู่ดีก็มีเทวดาหรือนางฟ้ามาทัก อยากให้ เราประสบความสำเร็จเขาเลยมาเอื้อเฟื้อกับเราให้เป็นวิทยาทาน ว่าขอลงทุน เราแค่เอาเงินไปให้เขาแล้วเขาลงทุนให้ และเขาขอแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืนมา โคตรโชคดีเลย และสุดท้ายก็ไปทั้งเงินต้นและกำไร อันนี้ mindset ที่ผมเคยเจอ ผมก็เป็นกับตัวฮะ กับไอ้บอทเนี่ย ผมก็โดนกับตัวเหมือนกัน ดังนั้น ไอ้ที่ผมพูดเนี่ย มันเกิดจากตัวเองทั้งนั้นฮะ ที่จะเอามาแชร์ลิงเพื่อนๆนะ หรือแบบกูรูนะฮะ ทายผล นู่นนี่นั่น เอ้ย มันถูกแน่ๆ ผมเคยเอากูรูแบบ ห้าหก กูรูไว้ มาบอกว่า เออเนี่ย เดี๋ยว ทีมฟุตบอลนะ วันนี้นะ ทีมกอมันจะชนะทีมขอเว้ย สุดท้ายทีมขอก็ชนะทีมกอก็มี เพราะงั้นมันเป็นเรื่องแบบ คือ คือผมว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคุณ มันโอกาสมันก็มีทั้งหมดนะฮะ อย่างเมื่อวานบาเยิร์นมิวนิกเจอกับ อ่า ฟอนตาเล่อย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็มีทั้งแพ้ชนะฮะ บาเยิร์นก็ชนะ หนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ย เออ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมด มันคือความน่าจะเป็นอย่างหนึ่ง ถูกไหมฮะ เพราะงั้นลงทุนตามคนอื่น แปลว่าคุณขี้เกียจเรียนรู้ แปลว่าเวลคุณยังไม่มากพอ อ่ะสมมตินะสมมติเขาอาจจะแนะนำว่าลงทุนตรงนี้ตรงนั้นสิโดยที่เขาไม่รู้ว่าคุณเวลไหน เขาอาจจะไม่มาหลอกนะเขาอาจจะไม่มาหลอกคุณนะไม่ได้มาหลอก แต่เขาอะเวลสิบ คุณอะเวลหนึ่งแล้วคุณก็ถามพี่ ผมควรจะไป อัปเกรดตัวเอง ที่โซนไหนดี สมมตินะอันนี้คือเกมอย่างเกมแบบ เกมแบบเก็บเวลอะ ไอพี่คนนั้นบอกเฮ้ยต้องมาโซนนี้สิโซนนี้ของดี เออมอน monster มันแจก drop ของดี โอเคไปเลย ไอพี่ที่ไปเนี่ยมันเวลสิบ ไอเรามาเวลหนึ่ง ไปเจอปุ๊บเจอขวดแรกตายเรียบร้อย get ไหมนี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ get นะ ดังนั้นฮะ ดังนั้นฮะ อย่าลงทุนตามคนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ นะลงทุนตามๆกันไปร้านกาแฟกับเปิดร้านกาแฟกันลืมโดยที่ไม่เคยวิเคราะห์ ว่าจริงๆแล้วควรจะเปิดดีหรือเปล่า นะฮะอ่ะไปต่อครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์ อ่าเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์ อะไร ที่เคยผิดพลาดมา กูจะไม่ทำอีก นะ นะอย่างยกอย่างเช่นอย่างที่ผมเจอแชร์ลูกโซ่เนี่ย ผมจะไม่ ไม่ลงทุนกับเรื่องอย่างนี้อีกแล้ว ผมจะไม่บ้าบอคอแตกกับเกมไฟอีกแล้ว เพราะมันคือประสบการณ์และทำให้ผมรู้เลยว่า บนโลกความเป็นจริงแม่งโหดร้ายกว่าที่คิด ไอ้ cryptocurrency ที่คนทั้งโลกเขาเล่นกันเยอะๆเนี่ย สุดท้ายมันก็มีพวกหลอกลวง มันมีพวกดีก็มีพวกหลอกลวงก็มี นะฮะดังนั้นเราจะต้องศึกษาให้ชัวร์ ล่าสุดนะฮะอย่าง Fintoch เนี่ย มีคนบอกว่าไอ้ ซี อี โอ ที่เอารูปมาถ่ายหน้าตาเนี่ย สุดท้ายมันคือนักแสดงคนหนึ่งที่ถ่ายรูป ไม่ใช่ ซี อี โอ เจ้าของโปรเจกต์ Fintoch เลย คิดภาพไหมฮะ ตรงนี้มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากดังนั้น เราจะต้องไม่ทำซ้ำอีกถ้าเรายังเจอซ้ำๆแปลว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับเราในอดีต ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยฮะ ผมอยากให้เงินที่ผมเสียไปสิบกว่าล้าน อย่างน้อยมันมีประโยชน์คือผมได้ซื้อประสบการณ์ก็ยังดี ถ้าวันนี้ผมดันไปเจอแบบเดิมอีกและไปเจอ ผลแบบ สิ่งที่แบบโดนหลอกแบบเดิมๆอีกไปว่าไอ้สิบกว่าล้านที่ผมจ่ายไปแม่งศูนย์เปล่าเลยเว้ย ทั้งๆแน่นอนผมทำใจแล้วแม่งกูไม่ได้คืนแน่แต่อย่างน้อย เป็นการซื้อประสบการณ์ที่ผมจะไม่ทำอีกก็ยังดีวะ โอเคไหมฮะเห็นภาพเนาะเออนะครับอ่ะไปต่อครับ นักพนันเนี่ยเขาจะลงทุนเกินตัว ฟังนะฮะ ลงทุนเกินตัวเป็นไงฮะ ยกตัวอย่างเช่น ก็ในเมื่ออายกเหมือนเกมแล้วกันเหมือนเกมเหมือนเกม ในเมื่อคุณไม่เก่งเนี่ยเราไม่เก่งนะแต่เราอยากได้ตัวเทพๆเราอยากได้อุปกรณ์เทพๆเราก็ใช้เงินซื้อไม่มีเงินทำไงกู้มาซื้อไอเทมเทพๆมาแต่ฝีมือห่วยแตกสุดท้ายก็เจ๊งอยู่ดีเปรียบเทียบเหมือนการลงทุนไม่มีตังค์เพื่อนครับถ้าคุณจะลงทุนแล้วคุณไม่มีตังค์ย้ำกับตัวเองฮะเวลคุณยังไม่ถึงเวลยังไม่ถึงเฮ้ยอยากจะเปิดร้านกาแฟต้องใช้ทุน สองแสน สามแสน ไม่มีเงินเก็บสัก สองสามแสนเลยไปกู้ดีกว่ามันจะยิ่งแย่เพราะอะไรฮะตั้งแต่ทำงานมาสิบกว่าปียี่สิบปียังไม่มีเงินเก็บแปลว่ามันต้องมีบางอย่างที่นิสัยคุณทำให้คุณไม่มีเงินเก็บแล้วพอคุณจะลงทุนเปิดร้านอีกคุณไม่มีตังค์แล้วคุณก็กู้เงินมาข้อแรกคุณมีภาระผูกพันแต่นิสัยอีเดิมของคุณด้านการเงินก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมคุณว่ามันจะรอดเหรอฮะเห็นภาพไหมครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมแบบรู้ซึ้งนะลงทุนในหุ้นการลงทุนทางเลือกหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจครับเลี่ยงได้อย่าใช้เงินคนอื่นทำธุรกิจความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็คือคนจนไม่มีเงินจริงๆเลยเอาเงินคนอื่นยืมคนอื่นมาลงทุนแล้วก็ขาดทุนแต่คนรวยเนี่ยเขาเก็บเงินสดไว้เพื่อซื้อโอกาสแต่เขาก็กู้มานะเพราะเขารู้ว่าเงินที่เขากู้มาดอกเบี้ยที่เขาจ่ายมันสู้มันมันน้อยกว่าผลกำไรที่เขาจะได้อันนี้คือคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีเงินเขามีผลลัพธ์ของเขาอยู่แล้วฮะเราอย่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นเหมือนเขาได้ไม่ฮะเวลคุณยังไม่ถึงถ้าเวลไม่ถึงแล้วอาจเอื้อมจะเป็นเหมือนเขายากไปเก็บเวลมาก่อนทำยังไงฮะไปหาตังโดยที่ไม่ต้องกู้มามีทุนก่อนโอแอดครับผมอยากมีทุนสัก สองหมื่นห้าพัน เอามาลงทุนทางเลือกตอนนี้มีเท่าไหร่ตอนนี้ไม่มีเลยครับผมไปกู้มาดีไหมครับมาอันนี้ shortcut แล้วมีโอกาสคืออย่าผมไปตายเอาดาบหน้าไม่อะคุณตายตั้งแต่ดาบแรก สองหมื่นห้าพัน ที่คุณกู้มาแล้วคุณมาลงทุนข้อแรกเลยว่ามันจะเสี่ยงมากๆเพราะคุณจะมีภาระดอกเบี้ยแล้วและขาดทุนไปอีกคุณจะมีภาระผูกพันติดกันยาวเลยนะแล้ว mindset ด้านการเงินคุณยังไม่ดีเลยเพราะคุณแม้แต่เงิน สองหมื่นห้าพัน คุณยังไม่มี ย้ำนะครับ เฮ้ย แต่ว่ามันได้กำไรเยอะนะ กลับไปข้อแรกเลยเว้ย ข้อแรกเลยฮะ ไปมองผลตอบแทนก็กลับไปข้อแรกครับ โห แต่มันคุ้มกว่านะครับ ลงทุนแบบนี้ได้กำไรเยอะเลยนะฮะ ดอกเบี้ยแค่ร้อยละยี่เอง ร้อยยี่ต่อปีเอง แต่เราทำกำไรได้วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แอด ได้ตังค์เยอะกว่าอีก ทำไมไม่กู้มา ฟังแล้วดูดีแต่เวลคุณไม่ถึงไง ต้องเอาตังค์ที่คุณหามาโดยไม่กู้ ไม่ใช่เงินร้อน เป็นเงินเย็นเอามาลงทุนครับ แปลว่าคุณพร้อมด้านการเงินแล้ว ไม่งั้นก็ลงทุนเกินตัว เป็นนักสู้เลเวลหนึ่ง แต่ดันใช้เงินซื้อไอเทมของเวลสิบมาใช้ แต่ฝีมือห่วยแตก ยังไงก็แพ้บอสเลเวลสอง เลเวลสามอยู่ดีครับ นะ อันนี้ฝากไว้นะฮะ และนักลงทุนคือเขามองหาความมั่นคงเป็นหลักครับ เป็นยังไงฮะ เขารู้ว่าการลงทุนตรงนี้ คือเอาไปต่อยอดความมั่งคั่งครับ เน้นสร้างทรัพย์สินและสร้างความมั่นคง ได้ตังมาปุ๊บ เจียดตังเอาไปออมเพิ่ม เอาไปลงทุนที่มันเสี่ยงต่ำลง แต่มันเป็น passive income เพิ่ม ผมเลยบอกว่าเรามีโปรเจกต์ปั้นดินให้เป็นดาว เพื่อสร้าง passive income ให้มันเติบโตขึ้น แทนที่คุณจะนั่ง active ลงทุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ รับความเสี่ยงทุกครั้งที่คุณลงทุนนะ คนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่มี mindset นักลงทุน เขามองว่าวันนี้เรามาลงทุนเพื่ออะไรวะ เพื่อความมั่นคงในชีวิต เพื่อชีวิตที่มีความสุขโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ไม่ใช่มาเล่นแต่มาลงทุน เล่นได้ความสนุกครับ คุณอาจจะได้ไปแล้วฮะจากการเป็นนักพนัน แต่ลงทุนคือเรียนรู้แล้วก็สะสมประสบการณ์ แล้วก็ใช้ความพยายามในการลงทุนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป สะสมความมั่งคั่งไปเรื่อยๆ เป็นการเดินทางระยะยาว ไม่ใช่วิ่งร้อยเมตร โอเคไหมฮะ มาเล่นหุ้นก็ได้ความสนุก มาลงทุนในหุ้นก็ได้ปันผลสร้างกำไรครับ เลือกเอาแบบไหนนะ มาเล่นเกมกับลงทุนในเกมคนละเรื่องกันนะฮะ ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เพื่อนน่าจะเข้าใจผมหมายถึงอะไรนะครับ นะ โอเคนะฮะ แล้วก็ข้อที่เหลือนะครับ ก็คือขาดวินัยและไร้เป้าหมายครับ นะ ว่างๆก็กดมาลง กดมาเล่น แก้เบื่อแก้เซ็งก็เปิดเว็บ แล้วก็ซัดตุ้ม ซัดตุ้ม นะ ไปเล่นเกมระเบิดตุ้มตุ้มตั้มตั้มนะฮะ เกมทายนู่นนี่นั่นตุ้มตามตุ้มตามสนุกนะฮะ หมุนตัวเลขดังวิ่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 ง เอามัน แต่เงินมันเงินจริง นะก็ขาดวินัยไร้เป้าหมายใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ยังไงก็ไม่มีทางรวยครับ นะย้ำนะฮะ คนรวยเนี่ยเขาเน้นออมเงินเขาเน้นลงทุน นะเขาเน้นเก็บออมเขาไม่เอาเงินไปเสียกับเรื่องไร้สาระ การที่คุณมาเล่นอะไรแบบนี้ นะมันไม่ก่อให้เกิดรายได้เลยฮะ มันมีแต่เสียด้วยความสะใจถ้าอยากเล่นอย่างนี้นะมีเพื่อนทักมาไปเล่น อาร์ โอ วี ดีกว่าถูกต้อง อย่างนั้นนะฮะนะครับนะแล้วก็นักลงทุนเนี่ยเขาจะมีวินัยในการลงทุนครับ เขาจะมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน เขาจะรู้ว่าวันนี้เขาถึงเป้ากำไรได้และหยุด เขารู้ว่าถ้าวันนี้เขาขาดทุนมันจะไม่กระทบกับความมั่งคั่งของเขาเพราะเขาตัดขาดทุนได้ เขาเจียดเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดถึงแม้มันจะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่เขาลงทุนทั้งหมด เขาเรียนรู้เขารับได้กับความเสี่ยง เพราะมันคือเงินที่เขาตัดขาดทุนได้ เขาจะไม่หัวร้อนเขาจะลงทุนตามระบบ นะเขาจะไม่ลงทุนเพราะความกลัวเขาจะไม่ลงทุนเพราะความกล้าแต่เขาจะลงทุนตามแนวทางระบบที่เขาวางไว้ตั้งแต่แรก ถ้าแพ้ก็จะแพ้ในแผน ไม่ได้แพ้นอกแผนเหมือนนายคนนี้ นะขาดวินัยแล้วก็ไร้เป้าหมายนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับแนวทางนะฮะเกี่ยวกับ mindset วิธีคิดเพื่อนๆลองเอาไปจับดูนะฮะในแต่ละข้อว่าเฮ้ยที่ผมพูดเนี่ย มันเข้าเงื่อนไขไหนวะกูเป็นพวกนักพนันหรือกูเป็นนักลงทุนนะฮะก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับนะหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะฮะอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกขัดหูขัดใจนะฮะมาคุยกันได้หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะฝากไว้นะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ประเด็นในหัวข้อไลฟ์ถามมาตอบได้สไตล์นิรนามเทรดเดอร์อาทิตย์นี้นะครับ